สวัสดีค่ะ แฟมจากอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้แฟมอยู่กับนี่เลยค่ะ KAWASAKI Z สามร้อย สองคันนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะแฟมเริ่มกันที่สีน้ำเงินเนาะตัวสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นตัว สี่ร้อย นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะสีดำเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ดาวเริ่มต้น สี่พัน บาทเช่นกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูของแต่ง สอง คันนี้เลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็เป็นตัวสีน้ำเงินปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เลยดีกว่านะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีชิวหน้านะคะ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์เนาะ ก้านเบรกก้านคลัตช์แบบแต่งนะคะ ด้านล่างก็จะมีเป็นตัวกาดหม้อน้ำนะคะท่อแต่งหนึ่งใบนะคะ แล้วก็มีท้ายสั้นด้วยนะคะ แฟมบอกไว้ก่อนว่าสีน้ำเงินคันนี้เป็นยางสายฟ้าด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยางสายฟ้าด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องไมล์นะคะว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ยใช้งานไปเท่าไหร่นะคะ ตัวปี สองพันสิบแปด คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาให้ฟังเสียงกันเนาะว่าเสียงท่อเนี่ยจะประมาณไหนนะคะ ค่ะสำหรับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้น สี่พัน บาท ผ่อน สี่สิบแปด งวดเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวปี สองพันสิบแปด ถ้ายังไม่จุใจมาอีกคันหนึ่งค่ะ ข้างหลังปี สองพันสิบหก ค่ะ ตามมากันเลย ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ขายเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นเพียง สี่พัน นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ ผ่อนอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถที่แต่งสติกเกอร์มาทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ไมล์แท้เพียง สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ของแต่งติดรถก็พอมีค่ะ ที่แฟมเห็นคร่าวๆเลยนะ ก็จะมีกระจกปลายแฮนด์ค่ะ ปลอกแฮนด์เนาะ กาดหม้อน้ำ แล้วก็ท่อแต่งนะคะ ส่วนใหญ่จะแต่งมาพอพอประมาณนะคะ แต่งมาคร่าวๆแต่ว่าน่ารักมากเลยนะคะ ราคาผ่อนก็น่ารักนะคะ นี่ก็เป็นรถประมาณนี้นะคะสำหรับรถที่เข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถ สอง คันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ สามารถแวะเวียนมาได้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ เปิดทุกวันเลย แปดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มนะคะ มีรถตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ซี บี ซี บี อาร์ ตอนนี้ยังพอมีนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถส่วนใหญ่ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ของเราฟรีดาวน์แล้วก็ฟรีค่าจัดด้วยนะคะ เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ฟรีค่าจัดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาติดแบ็คลิสต์สามารถออกรถที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ได้ ใครอยากจะมารับน้องทั้งสองคันนี้สามารถมากันได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ